โห โอ้โห แพทริก เดี๋ยว make วิดีโอให้พี่พี่ฟิลดูก่อน กาฟิลดูช้อปปิ้งกาฟิลดูคนเต็มเลยกาฟิลดู กาฟิลดูคนเต็มเลยเอาฟังจับมือหมามีข้าม ข้ามถนนฮันนี่
Any ideas are welcome at the moment.
อืม ข้ามถนน อันนี้ you hold it you can see me can see me one minute.
Like Patrick! Worry your son, not your video.
เขาฟัง you have to wait for mommy not too far. ฟิลดูคนเต็มเลยฟิลดูคนเต็มเลยอะ When cut the road you have to wait pass the button for ฟังมานี่กันแล้ว พวงกุญแจ สวยอะฟางอันนี้ก็สวย อ๋อมีเหรียญด้วยมีเป็นเหรียญ ไปฟังไป ร้านของฝากกาเฟล
From an empty cup, that's no lie. And all I ever say is how I need time.
มาเพชรจับมือมามีก่อน ฮันนี่ เบบ เขาฟังพัด ป่ะฟังสีเขียวแล้วป่ะเราไปรอป๊าป๊าตรงนู้น ป๊าป๊าไม่มาเรารอป๊าป๊าตรงนี้ก่อนลูก นี่หนูรอป๊าป๊าตรงนี้ก่อน รถแท็กซี่
Не надо на мои возможности смотреть, блядь. Не надо мои бабки тратить, будут все возможности.
เขาฟังรอป๊าป๊าก่อนลูก
She was asking me where, because I was going one way.
แต่รอป๊าป๊าก่อนป๊าป๊าอยู่นู่น เบบี้มันลุกหมามีไว้มา <laughs> หมามีอยู่นี่ แล้วฟังเสียงฮัลโหลพี่ฟิวดิบอกพี่ฟิวดูดูลอนดอนด้วยสวยไหมพูดดิ พี่ฟิวดูวิดีโอด้วยนะ เรียกดิพี่ฟิว
พี่ฟิว
ดูวิดีโอด้วย
ดูวิดีโอด้วย
เออ เรียก
เออ
บอกป้าเพนด้วยป้าเพนมาดูวิดีโอ
ป้าเพนดูวิดีโอ
เออป้าเพนแม่เพนก็ได้เรียกแม่เพน
ป้าเพน
เออ
ป้าเพน
เออ รอป๊าป๊าก่อนลูก ครับ นู่นนะถังขยะอยู่นู่นนะไม่ทิ้งมาให้มามีนะเห็นถังขยะไหมลูก แพทริก
Papa, there's a train.
เสื้อหนูเลอะลูกอม
Papa, there's a train.
เขาฟังรอก่อนอย่าเพิ่งไป ฟังอ่ะ เบบี้อ่ะนม เออ เขาฟังแล้วนี่เล็กรถเล็ก รถเบอร์อะไรลูก
I don't know.
เอาอย่าชนมามีสิครับลูก
Oh, I
ถอดเสื้อออกก็เราไป
I
<laughs> ถอดเสื้อ ให้มามีให้มามีถือเสื้ออีกแก ฟ้างฟางพัดพัดแต่ปาตั้มเออฮะ รอก่อนลูกรอไฟเขียวก่อนลูก
Right, come on, please.
เพชร come here เขาฟังคำดิเป รอไฟเขียวก่อนลูก
Mommy, Mommy, กูตัวแตก
ครับ ต่อแต่แกโอ้ยหน้าด้านมาบอกเขาอีก
Why? Why, Bobby? ตัวแตก again.
เอาต่อแต่เกณฑ์ <laughs> โอ้ยไอ้หน้าด้าน มาเร็วฟัง มาเร็ว หนูดูคนด้วยดิ คนเขาเดินนะลูก <laughs> ไอ้โง่เอ้ย เอาฟังถอยเขาถูชนแล้วเอาถอย
Mom, can I get that?
มานี่ ข้าวฟ่าง Come back here. ดึงกางเกงขึ้นอีกกางเกงในหลุดแล้ว <laughs> กางเกงในหนูว่าหลุดแล้ว ไอ้นี่ก็ยกแต่ขาแหละ
You bring one
กาฟิลเห็นคนเยอะเปล่ากาฟิล คนเต็มเลยกาฟิลพี่ต่ายอยู่ในเมืองลอนดอน
Yeah, they all want to kill you. I, I want to kill you.